อีฉันจึงคิดว่ามันไม่ถูก ที่คุณหลวงจะมายกเลิกงานแต่งด้วยตนเอง อีฉัน ในฐานะผู้ใหญ่ของเรือนจำปา จึงตั้งใจมาพูดเรื่องนี้ด้วยตนเอง ขอให้ทางเรือนนี้รับรู้เอาไว้ว่า เรือนจำปา ขอยกเลิกการมั่นหมายลูกหลานของเรือนนี้ ชีวิตของพ่อนิน อีฉันขออโหสิให้เหมือนอาจภักดี เมื่อหมดหนี้บุญคุณกันแล้ว ก็ขอให้ต่างคนต่างอยู่ คนเรือนนี้อย่าได้ไปเหยียบที่เรือนจำปาอีกเลย อีฉันตั้งใจมาพูดเพียงเท่านี้